เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อยี่ห้อเดียวกับหมีหมีเห็นไหมคะว่าหน้าเหมือนหมีหมีมากก่อนหมีหมีนะคะอันไหนหน้าไหนหลัง
มีไหน
<laughs> ไม่รู้แล้ว
อันนี้ข้างหน้าดูจากหูค่ะ
อ๋อโอเคเขาเป็นแบบนี้หน้าเขาเป็นแบบนี้เลยแบบนี้ค่ะ
พูดจริงแคมุน
แต่ตอนนี้เป็น <laughs> อยากจะพูดเลยอ่ะปะพับต่อเห็นแล้วเครียด
น่า
ตัวนี้ค่ะตัวนี้
รักที่สุดเลยค่ะ
ตัวนี้นี่จำได้ไหมใครให้มาตัวนี้ค่ะ จำ
อีป้อมเหรอคะ
ไม่ใช่ตัวนี้นะ
อีไก่เหรอคะ
นายหญิงค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
แล้วเขาชอบใส่มากมีดอกไม้ฟรุ้งฟริ้งแต่ว่าตอนนี้ก็ใส่ไม่ได้แล้วค่ะพับไปแล้ว
สวยนี่แล้วกันนะคะ
ได้ค่ะ
ตึงตึก
แล้วก็อันนี้ชุดเอลซ่าที่ซื้อตอน ที่ได้มาตอนไปฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ที่ไปแต่งหน้าทำผมอะค่ะ
โอ้มันดูโทรมเงี้ยนะแคมุน
เขาใส่จนเยินดูดีนะคะ
เฮ้ยชุดใหม่สวยก็เยอะมากเนาะ
ตอนนั้นก็ใส่บ่อยมากจนคุ้มมากๆแล้วตอนนี้ไม่สามารถเอาเข้าได้แล้วคือกดไม่ลงค่ะถ้าเอาใส่ได้เนี่ยมันจะถอดไม่ออกต้องไกลตัดค่ะก็เลยไม่ใส่แล้วนะคะ เก็บค่ะ มันต้องช่วยกันด้วยเหรอคะให้น้องพิมแสดงฝีมือคนเดียวเลยค่ะ
กันเลยค่ะ
คุณแม่อันนี้ด้วย อันนี้ชุด นี้เยินมาก
เสร็จแล้วค่ะ
สั่งซื้อมาจากในเว็บ
ชุดนี้เป็นชุดที่เปื่อยมากค่ะแค
เสร็จแล้วค่ะ
ใช่
มุน
ขาดเปื่อยตั้งแต่ยังไม่ได้ใส่อะค่ะ
อืม
มาแบบขาดตั้งแต่ยังแกะออกมายังไม่ได้ใส่เลยอะค่ะ ซื้อแล้วก็เปลี่ยนไม่ได้ด้วยบางทีซื้อของจากเว็บก็
เสร็จแล้วค่ะ
ต้องใช้เดาเขาเรียกอะไรเสี่ยงดวงแต่ถ้าซื้อจากแคมุนช็อปไม่ต้องเสี่ยงนะคะถ้ามีอะไรเสียหายก็บอกมาคุณแม่จะเปลี่ยนให้
พับเสร็จแล้วค่ะ
เฮ้ยแคมูลชุดนอนเอามาขายในแคมูลช็อปสิคะมีคนถามมาเยอะมากค่ะ
อ๋อเอาแบบนี้ใช่ไหมคะคือชุดนอนน้องพริมอ่ะเขาจะเป็นแบบสไตล์ขายาวแขนยาวแบบนี้แล้วใส่เราไม่ต้องกลัวว่าตอนกลางคืนจะถีบผ้าห่มแล้วมันจะหนาวค่ะ อันนี้ใส่ได้อยู่ไหมคะทีนี้ก็มีคนถามมาเยอะว่าอยากได้แบบนี้ทีนี้คุณแม่ไม่รู้จะไปสั่งยังไงจริงๆจีนก็มีขายนะคะแต่ว่าไม่รู้มันถูกลิขสิทธิ์หรือเปล่า
ห้า เด็กจิ๋ว แค่มุนขาเด็กจิ๋วไม่มีที่จะหมุนนะ
คือว่า
ต้องซื้อบ้านใหม่ค่ะ
แค่
มานี่เลยค่ะมาวัดก่อนว่าตัวนี้ใส่ได้มันไม่ได้ใส่นานมากแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแสดงว่าอันนี้ผิดเรื่องเสียแล้วแคมูลที่ซื้อ
We wish you a
มา
ไม่
Merry Christmas
อันนี้คุณแม่ซื้อจาก Disney Store
อืม
ถูกคือ Disney Store อเมริกาอย่าคิดว่ามันแพงเพราะว่ามันจะชอบเซลล์ราคาเหลือชุดละประมาณ300
จึง จึงค่ะจึงค่ะ จึงค่ะจึงค่ะค่ะ
บาท400 บาทแล้วคุณภาพดีมาก บางทีดีกว่าไอ้ที่เราซื้อของก๊อปของแก๊ปอะ
ดูนะคะพอนั่งแล้วมันจะสวยเลิศมากค่ะแล้วก็กรงมันจะบานค่ะ
ของจีนอะ อันนั้นอะ คุณแม่จะบอกให้ดูอ่ะ คุณภาพนะอันนี้เป็น Baby Gap แบบของจีนที่มันก๊อปมามันจะเปื่อยๆย้วยๆเห็นไหมคะเนี่ยเย็บไม่ค่อยดีแล้วกางเกงเนี่ย
อย่าว่า
ว้ายขอโทษค่ะ กางเกงเนี่ยเอวมันจะเป็นแบบเนี้ย ยางยืดอ่ะมันจะอยู่ข้างนอกคือตัวเนี้ยที่เก็บไว้เพราะว่ามันยังดีอยู่นะคะถ้ามีบางตัวเนี่ยเอวเนี่ยมันจะย้ว
แคมูนแคมูนคะแคมูนคะ
ยง่ายมาก ค่ะ อะไรคะ อ๋อนั่งเป็นเจ้าหญิง
อ่ะร้องเพลงประกอบไปกัน
หนึ่งสองสาม
ทำอะไรคะอ๋อทำตัวผอม
1 2 3
อันนี้ใส่ไม่ได้แล้วมั้งเนี่ยคะเนี่ยขาสั้นกุดเลยไหนยืนสิคะ ยืนหน่อยได้ไหมคะอ๋อยืนไม่ได้เพราะทำกระโปรงบานไปแล้ว
ไม่ได้
งั้นแม่เทียบกับตัวนี้ก็ได้ค่ะแจ็คเก็ตวันก่อนรื้อออกไปส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยเอามาไว้ตรงนี้ค่ะ เนี่ยตัวนี้ พวกเนี้ย อันนี้ก็อุ้ยร่วงใช้ไม่ได้แล้วตัวนี้พิมพ์ป้าชอบมากเลยเนี่ยปั๊ม
โหนี่ถูกใจสุดๆนะแคม
ถูกใจสุดๆอุ่นมากด้วยเพราะข้างในเนี่ยเป็นขน
เฮ้ยเด็กจิ๋วชอบข้างในเป็นขนแกะ
ตัวนี้ชอบมากค่ะอันนี้ใส่เวลาไปนอนที่หนาวๆบนดอยอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อใช่ค่ะโอ้หวั่นไหวค่ะ
ต้องหาซื้อใหม่แล้วเสื้อพิมพ์ครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะเด็กจิ๋วจะมารีวิวแจ็คเก็ตค่ะเย้ แจ็คเก็ตที่มีไม้นะคะ
อืม
อุ้ยตัวนี้ก็ใส่ไม่ได้แล้วแน่เลยค่ะลูก ดูเล็กๆยังไงไม่รู้อ่ะ
ล่าสุดยังใส่อยู่เลยแคมุน
ใส่ได้ไหมอะคะ
ค่ะลองเลยค่ะเด็กจิ๋วลอง
ไหนมาลองสิคะลูกว่าใส่ได้ไหมไม่ Character Studio ไง ใส่ไปได้ไม่กี่ครั้งเองแล้วแบบว่า
พุงปิ้นเหรอ
มันพุงมันปิ้น พุงก็ใหญ่อันนี้ป้าจำได้ไหมคะ
โอ้จำได้เลยค่ะเมื่อก่อนแม่บอกให้ใส่นะคะใส่นะใส่นะหนูก็ไม่ยอมใส่ใช่ไหม
เออเขาไม่ชอบใส่เพราะว่ามันเป็นแขนแบบนี้
เขาไม่ยอมใส่ มันจะแบบโป๊ะแล้วแขนมันเป็นประหลาดนี่เขาไม่ยอมใส่
เซ็กซี่เซ็ก
เอ้ย
ซี่เซ็กซี่
เขาไม่ค่อยยอมใส่ไอ้แบบอย่างเซ็กซี่อย่างนี้ค่ะเหมือนชุดนางเงือกอะ เวลาให้ใส่แบบที่มันเป็นแบบเกาะอกอะไรเงี้ยเขาไม่ค่อยเต็มใจเขาไม่ชอบเขาจะชอบใส่เป็นเสื้อว่ายน้ำปิดๆแล้วก็ใส่หางนางเงือกมากกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
อันนี้น่าจะใส่ไม่ได้แล้วเนอะลูกเนาะ
โอ้ยเนี่ย สวยมากนะชุดเนี้ย
ลองดูไหมคะ
สง่ามากค่ะใส่อะไร
เด็กจิ๋วกล้าเปิดอันนี้ค่ะเพราะมันมีชั้นหนึ่งค่ะ
นะ
อ่ะลองใส่อันนี้ไหมคะ
ไม่เอาค่ะ
คุณแม่เอาไปขายต่อดีไหมคะถ้าเอาไปขายต่อจะมีใครซื้อไหมคะ
<laughs>
คืออันเนี้ยแม่จะไปบริจาค
ป๊าป๊าค่ะเด็กจิ๋ว
เด็กบนดอยเขาจะเอาไหมอ่ะ
ป๊าป๊าค่ะ
นะ
เด็กจิ๋วจะไปหาที่หมุนข้างนอกนะคะกระโปรงอะค่ะ
นะ
เดี๋ยวหมุนตรงนี้ก่อนค่ะอย่าเพิ่งไปค่ะคือ
เดี๋ยวสิคะทำไมคะ
Prim คะเขาจะให้ใครเขาเกรงใจ
เก็บไว้ให้น้องของเด็กจิ๋วสิคะ
อ๋อโอเคแล้วน้องจะมาเมื่อไหร่อะคะ
ประมาณนี้ค่ะ
แล้วมาเมื่อไหร่อะคะ
วันนี้นะคะ
ฮะ
เดี๋ยวคืนนี้รับรองหมอนัดไปแอดมิดแน่นอน ไปคลอดลูก
ไม่ใช่ผ่าไส้ติ่งอะ
ตลกแล้วค่ะอ๋อแล้วก็มีกางเกงด้วยนะคะกางเกงอยู่จากล่างเดี๋ยวก่อนนะคะ กางเกงเนี่ย
เด็กจิ๋วไม่ชอบใส่กางเกงเลกกิ้งเลยค่ะ
ก็ชอบแบบบางตัวซื้อมาแทบไม่ได้ใส่เลยเดี๋ยวป๊าป๊าเลือกมาให้เขาอย่างกางเกงขาสั้นอันเนี้ยเพราะอะไรรู้ไหมคะจริงๆยังใส่ได้อยู่เลยแต่เขาไม่ใส่เลยเพราะว่าพอติดกระดุมปรึ๊บแบบเนี้ยตรงนี้มันแข็งแล้วนั่งแล้วมัน
เอาอะไรคะ อ๋อ
คันท้อง
ค้ำพุงแล้วเขาบอกเขาเจ็บเขาไม่ยอมใส่
รอ
เขาจะชอบใส่แบบนี้ถ้าขาสั้นก็จะชอบใส่อันเนี้ยอันนี้ซื้อมาจากฮ่องกงนานแล้วใส่จนคุ้มเลยค่ะ
อืม
แล้วก็พวกกางเกงยีนแบบเนี้ยเขาก็ไม่ใส่ค่ะ
เออเด็กจิ๋วเป็นโรคไม่ยอมใส่กางเกงยีนทำไมไม่รู้
เพราะว่ามันค้ำเอวมันเล็กเขา
ไม่สบายใช่ไหมคะ
ค้ำพุงเขา
ไม่ชอบค่ะ
แล้วตัวเนี้ยนะคะ คุณแม่ก็ชอบใส่แล้วน่ารักก็ไม่ใส่
เฮ้ยจำได้ไหม
เนี่ย
ที่เด็กจิ๋วเต้นปีใหม่อนุบาล3
พี่ได้ไหม
อ๋อลืมเสือไง
นี่ แล้วไม่เข้าใจนะอย่างตัวเนี้ย สีชมพูลายดอกไม้น่ารักไหมป๊าป๊า
โอ้โห
คือไม่เข้าใจสีเทาไม่ชอบใส่ก็ว่าไปเสื้อแต่กางเกงชมพูไม่ใส่ไม่ชอบแต่ถ้าเป็นกางเกงเทาอย่างเงี้ยใส่
มันตัวตุ่นๆไหมคะ
คือเขาเอาอะไรมาวัดนะคะแม่ก็งงบางทีเราใส่กางเกงชมพูกับเสื้อดำอะไรอย่างนี้มันก็เข้ากันแต่เขาไม่ยอมใส่ค่ะอันนี้ไม่แมนนะดูหญิงหญิงเป็นดอกไม้ก็ไม่เอา ก็เลยไม่เข้าใจอย่างอันเนี้ยไออะไรนะฝึกกับพี่ได้ไหมไปไหนแล้วคะ
พี่เหมือนอยู่นี่
ดูเป็นแบบลายทหารแมนๆน่าจะชอบกับชอบ คือไม่เข้าใจตรรกะว่าคือมันมีการวัดยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เด็กจิ๋วใช้ใจจิตไกลกับเด็กจิ๋วกับสายตาเด็กจิ๋วสุบัติค่ะ เก่งพลัก
อ๋อเป็น
อันนี้ชอบเลยฮะ
เสียงสูงค่ะ
เฮ้ยป๊าว่าสมองส่วนการชอบต้องผิดเพี้ยนแน่เลยแคมุนนะ <laughs> เอาไปหมุนต่อได้ค่ะ